สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leonez นะครับผม วันนี้เรามีของเสริมนะครับ Rose Dragon นะครับมาถึง 5 ใบนะฮะถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันนะใบแรกครับตัวของ Violent Witch นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น 4 ดาวนะธาตุมืดเป็นพืชเผาพืชนะฮะก็เทคแรกครับถ้าเราควบคุม Black Rose Dragon หรือว่า monster ที่ mention มันอยู่เนี่ยหรือว่าพืช Synchro Monster อยู่สามารถ special ใบนี้จากมือได้นะครับเทค2ถ้าใบนี้ถูกส่งลงสุสานแล้วก็ Synchro Monster บน field นะครับผมอยู่บนสนามเนี่ยเราสามารถจะทิ้งมือ1ใบแล้วก็ special นะครับ1 Plant Monster ที่มี 1,500 Def หรือต่ำกว่าก็คือ special มอนพืช 1 ตัวที่มีพลังป้องกัน 1,500 หรือต่ำกว่าจาก deck นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะล็อก synchro นะครับ ต่อไปตัวที่2 Twilight Rose Black Knight ตัวนี้เป็น tuner ด้วย 3 ดาวนะครับเป็นพืชเหมือนกัน ถ้าใบนี้ลงมาสามารถ special Black Rose Dragon หรือนะครับเลเวล4หรือต่ำกว่าพืช monster จากหลุมได้แต่ว่าเอฟเฟกโดน negate เป็นตัวลงปุ๊บ แล้วก็ลากเพื่อนต่อมา synchro ต่อได้นะครับเทค2ครับ Plant Monster ทุกตัวนะครับบวก1,000 Attack ถ้าเราควบคุม monster synchro อยู่เทค3นะครับผมเราสามารถเลือกนะครับ Plant Monster ตัวอื่นที่เราควบคุมอยู่นะครับปรับดาวหรือจะลดดาวหรือเพิ่มดาวก็ได้ 1 ดาวนะครับผมจะเพิ่มหรือก็ได้เป็นการปรับดาวที่ดีนะ เอาจริงตัวนี้ถือว่าเป็น tuner ที่ครบเครื่องเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นเขาเรียกว่า Black Rose ร่างใหม่แล้วกันเป็น Rumble Rose Dragon นะครับผมเลเวล7นะตัวนี้เมื่ออีกฝั่งนะครับทุกครั้งที่ฝั่งใช้ effect monster นะครับยิง 600 เป็นตัวตอดเลือดนะครับผมเมื่อเอฟเฟกมัน resolve และหลังจากนั้นเนี่ย Face Up Monster ทั้งหมดที่อีกฝั่งควบคุมเนี่ยพลังลด 600 นะครับเทคข้อ 2 ครับ ในช่วง main phase เป็น quick นะครับ tribute การ์ดใบนี้ครับ อัญเชิญ Black Rose Dragon จาก Extra Deck ให้นับว่าเป็นการ Synchro Summon ด้วย เฮ้ย เรียกว่า special Black Rose มาล้างบอร์ดได้ข้าม turn นี่ก็ถือว่าโอเคนะ เทค3นะครับ banish นี้จากหลุม special เวล4หรือต่ำกว่า Plant Tuner จากหลุมนะครับ ถือว่าครบเครื่องเลยนะ ลงสแปมล้างบอร์ดได้ แล้วก็พอเสร็จก็ banish แล้วก็เรียก tuner ลงมาต่อเนี่ย เอาจริงก็ถือว่าเป็นตัวค้ำที่ดีนะ ทุกคนสมมติว่าตั้งตัวนี้ค้ำไว้ก่อน เป็นการเผา life อีกฝั่งไปเรื่อยๆเนาะ พอถึงจังหวะที่ต้องล้างบอร์ดก็ sac แล้วก็เรียกตัวของ Black Rose แล้วก็มาล้างบอร์ด ล้างบอร์ดเสร็จ เราก็ turn หน้าแล้วก็ banish แล้วก็ special tuner ได้ด้วยนะครับ ต่อไป Head Roach Witch นะครับผมเป็น Plant Synchro 6 ดาวนะครับ ถ้าใบนี้ Synchro Summon ลงมาสามารถส่ง Plant Monster 2 ตัวนะครับ ลงหลุม 1 ตัวจาก deck แล้วก็ 1 ตัวจาก Extra Deck นะครับ แล้วก็จะล็อกนะล็อก synchro นะครับ ข้อ 2 ครับ Plant Monster ที่เราควบคุมไม่ตายจากการ์ดเอฟเฟกข้อ 3 ครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดบน field ถูกทำลายโดยการ์ดเอฟเฟกขณะที่การ์ดนี้อยู่ในหลุมนะครับ สามารถ special กลับมาได้ ก็เรียกว่าเป็นตัวต่อบอร์ดที่ดีครับ สามารถที่จะโม่ของได้แล้วก็ special กลับมาเพื่อเอาไป synchro ต่อได้ด้วย ใบสุดท้ายครับ เก่งหรือเปล่า เมื่อแปะเสร็จ search 1โอเคเก่งแน่นอน <laughs> นะครับผมเนี่ยเวทต่อเนื่องยุคใหม่มันเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ ใบนี้นะครับก็ใช้ได้ 1 การ์ดต่อ 1 ชื่อนะครับ1 turn เนาะเมื่อแปะ search Rose Dragon monster จาก deck หรือว่าจะเก็บหลุมขึ้นมือก็ได้ เทค2ครับ monster หงายหน้าทุกตัวบน field กลายเป็นเผ่าพืช เทค3ครับ ถ้าเกิดว่าใบนี้ถูกทำลายนะครับ ยิง 100 damage ใส่คู่แข่งตามจำนวนของ plant monster ในหลุม แล้วก็ใน banish zone นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายโดยเอฟเฟกของ Black Rose Dragon เนี่ย ให้ยิงอีก 2,400 damage เท่ากับว่าเป็นตัวสแปมในการเล่นแล้วก็burn life ได้ดีนะ เอาจริงคือ tribute ตัวนี้มาล้างบอร์ดเสร็จปุ๊บโดนล้างเสร็จอันนี้ยิงอีก 2,400 แล้วก็ปั๊มเลือดไปอีก อย่าลืมว่าอีกฝั่งก็จะเจ็บเลือดจากตัวของ Bramble Rose ไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น combo ที่ดีแล้วก็เห็นภาพในอนาคตเลยว่าหน้าตารูปร่างมันพอจะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัวของ Rose Dragon ของใหม่นะครับ เอาจริงก็ด้วยความเป็นธีม Synchro ด้วยก็น่าจะมีลูกเล่นในการเล่นกับธีมอื่นได้เยอะด้วยนะครับ จากการมาของเวทต่อเนื่องใหม่นะฮะเอาล่ะนะทุกคนคิดยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม